สวัสดีคุณครูที่รักทุกคนนะครับวันนี้พบกันอีกครั้งกับรายการสอนสร้างสุขปีสามนะครับวันนี้สัญลักษณ์ เอส ศูนย์ เก้า ก็คือระดับมัธยมนะครับเทปที่เก้าแล้วแล้วก็การทำงานของเราชุมชนแห่งการเรียนรู้วิถีใหม่ในโรงเรียนราชินีบนนะวันนี้เพิ่งประกาศผลเลยบูม เราได้หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมเหรียญทองระดับประเทศนะ จากจากงานที่เราทำร่วมกันตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากนะโรงเรียนเราได้รางวัลเหรียญทองระดับประเทศเนี่ยมาทั้งหมดสี่เหรียญแล้วนะก็ขอให้ทุกคนภาคภูมิใจที่ได้ช่วยกันทำงานที่มีลักษณะที่เป็นนวัตกรรมในด้านการศึกษาแล้วก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาเป็นที่ยอมรับของแวดวงการศึกษาของชาตินะรางวัลนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกับคุณครูรัตนกรพุทธรักษ์นะครับโอเคสวัสดีครับบูม
สวัสดีครับ กับผมครูรัตนกรพุทธรัตน์นะครับสอนอยู่ในวิชาการงานอาชีพระดับมัธยมปลายครับ
โอเควันนี้มากับใครเอ่ย
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูชมัยพรอุปจันทร์ค่ะ
เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระนะเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการงานอาชีพระดับมัธยมนะครับก็วันนี้บูมจะมาเล่าเรื่องอะไรฝากให้พวกเราฟังบ้างครับลอง แชร์สไลด์ได้เลยครับ
ด้วยเนื่องด้วยรายวิชาที่ผมสอนนะครับก็จะเป็น วิชางานช่างนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ห้านะครับซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนหญิงล้วนนะครับซึ่งเนื้อหาเนี่ยจะค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ นักเรียนเนี่ยนะครับจะให้ความสนใจ น้อยนะครับ ผมก็เลยปรับรูปแบบการเรียนการสอนเนี่ยนะครับก็คือให้นักเรียนเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติจริงจะเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยใช้รูปแบบการสอนแบบ outcome based นะครับก็คือให้นักเรียนเนี่ยประเมินผลการเรียนเนี่ยจากผลงานของนักเรียนนะครับโดยตรงเลยว่านักเรียนทำงานชิ้นงานออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ หัวหัวข้อที่ใช้สอนก็คือเรื่องของงานช่างประปานะครับ อันนี้ผมก็ประยุกต์มาเป็น ให้นักเรียนเนี่ยใช้ท่อ พี วี ซี นะครับแล้วข้อต่อต่างๆเนี่ยมาต่อเป็นราวตากผ้านะครับ ความความคาดหวังของคุณครูเนี่ยก็คือในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของทฤษฎีแล้วก็การลงมือปฏิบัติแล้วก็การนำไปประยุกต์ใช้นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองนะครับกับนักเรียนก็คือนักเรียนเนี่ยสามารถ ปรึกษาผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านคุณพ่อนะครับที่ มีความรู้ในเรื่องของงานช่างให้กับนักเรียนได้นะครับ แล้วก็ความคาดหวังของครูนะครับเมื่อเรียนเมื่อนักเรียนเนี่ยเรียน จากเนื้อหานี้ไปแล้วนะครับนักเรียนก็สามารถเรียนรู้แล้วก็สามารถปฏิบัติ ชิ้นงานได้สามารถลงมือทำได้นะครับแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยมี ส่วนที่จะให้ความรู้เพิ่มเติมภายนอกห้องเรียนกับนักเรียนได้นะครับ อันนี้นะครับด้านการเรียนการสอนนะครับ ในสัปดาห์หนึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยเราก็จะสอนในเรื่องของทฤษฎีก่อนนะครับให้นักเรียนรู้จักขนาดของท่อนะครับเครื่องมือที่ใช้ในการตัดท่อชนิดของข้อต่อต่างๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะให้นักเรียนเนี่ยในคาบถัดไปเนี่ยก็จะให้นักเรียนเนี่ยนะครับได้ลงมือปฏิบัติวางแผนชิ้นงานซึ่งก่อนที่นักเรียนเนี่ยจะลงมือปฏิบัติวางแผนชิ้นงานเนี่ยนะครับนักเรียนก็จะได้หารูปแบบแล้วก็ปรึกษาผู้ปกครองนะครับว่าการใช้ข้อต่อเนี่ยเราจะใช้ยังไงบ้างแล้วก็การเลือกใช้วัสดุเนี่ยเราจะทำยังไงให้มีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ที่สำคัญก็คือการใช้งานได้จริงนะครับสามารถตากผ้าได้จริงนะครับ ภาพด้านล่างเนี่ยนะครับจะเห็นว่านักเรียนเนี่ยสามารถทำชิ้นงานออกมาเนี่ยนะครับได้มีความแข็งแรงแล้วก็มีความมั่นคงจริงๆใช้ตากผ้าได้จริงนะครับหลังจากที่ต่อเสร็จเนี่ยนะครับครูผู้สอนเนี่ยก็ให้นักเรียนเนี่ยลองเอาผ้ามาวางพาดดูนะครับว่าสามารถพาดได้จริงไหมราวตากผ้าล้มไหมนะครับ ส่วนนะครับ อันนี้เรื่องของการปรับปรุงนะครับหลังจากที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงแล้วเนี่ยปัญหาที่พบเนี่ยนะครับในเรื่องของความสมดุลของชิ้นงานบางทีเนี่ยนะครับนักเรียนเนี่ยยังไม่มีความชำนาญในการตัดท่อนะครับคือบางทีเนี่ยเขาวัดขนาดสมมติยี่สิบเซนนะครับเขาวัดยี่สิบเซนก็จริงแต่บางทีมือเขาเนี่ยแรงบีบหรือว่าแรงกดในการตัดท่อนะครับมันจะมีเครื่องมือตัด อ่ามันก็จะทำให้เขยื้อนไปมันก็จะทำให้ตัวท่อเนี่ยความยาวไม่ค่อยเสมอกันนะครับเราก็จะคอยๆแนะนำให้นักเรียนเนี่ยใช้วิธีการใช้ปากกามาร์กจุดแล้วก็ค่อยๆค่อยๆตัดทีละนิดนะครับอย่าอย่าแบบกดแรงจนเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวท่อมันก็จะเคลื่อนนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ของผู้ปกครองกับชุมชนเนี่ยนะครับ ผู้ปกครองเนี่ยก็สามารถให้คำแนะนำกับบุตรหลานนะครับในการสร้างสรรค์ชิ้นงานได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ
โอเค ที่อยากทราบขั้นตอนขั้นตอนการเรียนรู้ของเด็กๆอยู่นะครับก่อนที่เขาจะได้เจ้าตัว ตัวชิ้นงานเนาะที่ที่เป็นราวตากผ้ามาได้เด็กๆเขาต้องเรียนรู้อะไรบ้างเขาต้องทำยังไงบ้างบูมลองเล่าให้ฟังอีกทีครับ
คือในคาบที่หนึ่งอะครับคือคาบแรกเนี่ยบูมก็จะสอนแนะนำเขาว่าท่อเนี่ยนะครับที่มีขายตามท้องตลาดเนี่ยก็จะมีหลากหลายสีนักเรียนจะสังเกตได้จากอย่างเช่นท่อสีฟ้าเนี่ยนักเรียนรู้ไหมว่าเราใช้กับอะไรท่อสีฟ้าเนี่ยเราใช้กับ ท่อน้ำอุปโภคบริโภคคือท่อที่เราใช้น้ำดื่มแล้วก็ใช้อาบส่วนท่อสีเหลืองนะครับเราก็จะใช้สำหรับในการสีเหลืองสีขาวเนี่ยส่วนใหญ่เราใช้ในการ เดินสายไฟหรือว่า ต่อสายไฟแล้วส่วนสีเทาเนี่ยนะครับเป็นท่อที่ใช้สำหรับท่อน้ำทิ้งนะครับแล้วก็มีเรื่องของข้อต่อนะครับข้องอนะครับเราใช้สำหรับ ในการต่อมุมฉากหรือว่า ข้อสามทางนะครับถ้าเราต้องการให้ ต่อมีมีทางแยกหนึ่งทางแล้วก็สามารถต่อทางตรงได้อีกสองทางเราก็จะใช้ข้องอนะครับส่วนเครื่องมือตัดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย เราก็จะใช้ ใช้ ใบเลื่อยนะครับที่เป็นเลื่อยเลื่อยสำหรับตัดท่อแต่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเครื่องมือตัดนะครับเหมือนเหมือนคีมล็อกอะครับแต่เราต้องใช้แรงกดค่อนข้างเยอะเด็กเราเป็นเด็กผู้หญิงก็จะลำบากนิดนึงครับก็ให้เขาเรียนรู้เรื่องของเครื่องมือก่อนเสร็จแล้ว ให้เขาลองลองคิดรูปแบบของราวตากผ้าที่เขาอยากจะได้ว่าเขาอยากจะได้แนวไหนมีที่พาดกี่อันแล้วก็ให้เขาลองปรึกษากับ ผู้ปกครองที่บ้านดูว่าคุณพ่อคุณแม่จะให้กูดไอเดียให้คำแนะนำลูกมายังไงบ้างเสร็จแล้วก็ให้เขานำเสนอเราแล้วก็ทีนี้อาทิตย์ต่อไปก็ให้เขาทำเป็นชิ้นงานจริง ครับ
อืมโอเคคืออย่าง การได้มาซึ่งความรู้อะว่าไอ้เจ้าลักษณะของของท่อที่มันทำจากวัสดุประเภทต่างๆใช่ไหมมันมีทั้งสีฟ้าสีเหลือง เอ่อมีท่ออลูมิเนียมด้วยใช่ปะใช่ไหม
ใช่ครับ
ท่ออลูมิเนียมมีอะไรอีกอะมีโครงเหล็กโครงอะไรที่เขาทำขายกันอะใช่ไหมตรงเนี้ยสมมติว่าถ้าเรามีโอกาสที่เราจะทำห้องห้องแลบของเราไว้อะแลบการงานอะที่เราติดไว้ตามผนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กๆเขาสามารถเออ remind เห็นแล้วพอนึกออกว่าในชีวิตจริงในชีวิตประจำวันเขาเห็นจากที่บ้านนะจากสถานที่ต่างๆอ๋อมันคือชิ้นนี้ชิ้นนี้เขาใช้ต่างกันยังไงอะไรยังไงแล้วเด็กก็สามารถ search หาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตัวเองได้ถูกไหมในการที่จะรู้จักเข้าใจมันก่อนว่าไอ้เจ้า ท่อเนี่ย ว่ามันทำจากวัสดุอุปกรณ์อะไรได้บ้างแต่ละอย่างเนี่ยแต่ละสีที่เขาใช้เป็นสัญลักษณ์สากลเนี่ยมันใช้กับอะไรใช้ในการทำงานอะไรใช่ไหมลักษณะนั้นที่ที่คิดว่าเนาะแล้วก็โครงสร้างที่แตกต่างหลากหลายที่เขาขายกันอยู่มันเป็นยังไงใช่ไหมมันมีโครงสร้างอะไรบ้างมันสามารถบิดไปบิดมาทำอะไรต่อนู่นต่อนี่ มีสี่หัวสองทางอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะมัน ฝาปิดใช่ป่ะมีฝาปิดมีอะไรพวกนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ว่าตรงเนี้ยทำยังไงให้เด็กเขารู้จักองค์ประกอบต่างๆที่มันที่มันวางขายอยู่ตามท้องตลาดใช่ไหมว่ามันมันการจะเอามาสร้างหรือทำเป็นชิ้นงานหรือเอามาใช้งานเนี่ยอะไรเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่สามารถเอามาใช้ในการสร้างงานสร้างชิ้นงานได้นะหลังจากนั้นเนี่ยก็ลองมาดูว่าในกระบวนการสร้างชิ้นงานเนี่ยการที่จะนำท่อเนี่ยมาต่อ มาทำงานมาใช้งานเนี่ยให้มันต่อกันสนิทให้มันต่อกันได้มันมีกี่ขนาดมันมีกี่อะไรใช่ไหมที่จะต้องใช้ใช่ป่ะ แล้วก็มีหัวข้อต่อมีแบบไหนบ้างถ้าต่อไปแล้วจะได้รูปร่างแบบไหน คือถ้าแล้วเวลาที่ต้องการให้ได้ขนาดตามต้องการจะตัดยังไงจะทำยังไงให้รอยตัดสวยงามจริงไหมมันมันจะต้องมีการสอนใช่ไหมทำไงให้มันมีรอยตัดสวยงามจากนั้นเนี่ยเมื่อเขาเขาพอที่จะทำเป็นละ ว่าจะจะตัดยังไงจะต่อยังไงจะใช้กาวชันยังไงใช่ไหมเขาถึงไปออกแบบชิ้นงานจริงปะ ทีนี้พอไอการออกแบบชิ้นงานก็ต้องมีโจทย์ ใช่ไหมโจทย์ในชีวิตประจำวันว่า เออจะทำอะไรทำไมทำไมบูมถึงคิดโจทย์เป็นเรื่องของราวตากผ้าจริงๆมันมันก็มีวัสดุอีกหลายอย่างที่สามารถใช้ทำราวตากผ้าได้ใช่ไหมแล้วจริงๆมันก็ไอ้วัสดุที่เราเลือกใช้ท่อสีฟ้า ก็โดยโดยหลักเองมันใช้เป็นท่อประปาท่อน้ำใช่ไหมแต่ทำไมเราถึงเอามา apply เป็นเจ้าราวตากผ้าทำไมถึงมีโจทย์นี้ให้กับเด็กๆ
อ๋อคือลักษณะของท่อสีฟ้าเนี่ยจะมีความหนาแล้วก็มีความแข็งแรงกว่าท่อประเภทอื่นครับท่อประเภทอื่นเนี่ยมันก็จะมีความอ่อนอ่าความบางแล้วก็ความอ่อนตัวมากกว่าครับแล้วก็ส่วนท่ออลูมิเนียมเนี่ยเวลาตัดแล้วเนี่ยอาพอพอเด็กตัดไม่ดีเนี่ยมันจะต้องมาลบลบเหลี่ยมตรงรอยตัดนะครับบางทีพอโดนมือแล้วมันก็จะทำให้ เด็กเป็นแผลก็จะเป็นอันตรายกับเด็กด้วยก็เลยเลยเลือกใช้ท่อสีฟ้าที่ที่เป็นพลาสติกดีกว่าครับ
อันนี้คือคือในบทเรียนเนาะในการให้เด็กเขามองเห็นโครงสร้าง
ใช่ครับ
ที่สามารถทำได้อย่างง่ายๆในบทเรียนแต่ว่าถ้าในชีวิตจริงเด็กก็อาจจะบอกว่าเออครูขา มันเนื่องจากว่าไอ้ท่อเนี่ยนะมันมันมันยวบยาบอ่ะมันมีความยืดหยุ่นพอสมควรนะเป็นพลาสติกเนี่ยถ้าหนูสามารถเปลี่ยนไปใช้อลูมิเนียมได้ไหมถ้าถ้าหนูสามารถออกแบบแล้วถ้าหนูตัดเองไม่ได้หนูส่งร้านทำได้ไหมแต่หนูขอแบบที่หนูต้องการอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้ถูกไหม ถ้าถ้าเขาต้องการนะมันก็สามารถพอที่จะทำได้แล้วก็ถามว่าไอ้ตัว ผลงานที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยหลังจากที่ออกแบบแล้วเนี่ยเราได้พูดคุยกับเด็กๆไหมว่าทำไมหน้าตามันต่างกันแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มการใช้งานเนี่ยอันนี้สูงอันนี้ต่ำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมันเอาไปใช้งานแล้วมันมีความแตกต่างกันยังไงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้งานเป็นยังไงได้ทดลองไหม อะไรอย่างเงี้ยมีมาพูดคุยกันไหม
มีครับก็คือเด็กก็จะบอกว่าอ่า เขาจะใช้ตากอ่าบางคนเนี่ยส่วนใหญ่คือที่ทำเตี้ยๆเนี่ยเขาบอกว่าคือด้วยลักษณะของตัวท่อเขาบอกว่าถ้าตัดความยาวจนเกินไปเนี่ยเวลาต่อไปแล้วเนี่ยน้ำหนักมันสมดุลมันก็จะไม่ได้มันก็จะล้มแต่ถ้าในระยะขนาดนี้คือมันกำลังพอดีเวลาลมพัดผ่านเขาก็อธิบายว่าเวลาเอาไปตากกลางแจ้งแล้วลมพัดผ่านเนี่ยมันก็จะไม่ล้มง่ายเนี่ยครับ
ก็คือจะต้องมีการคำนวณ การน้ำหนักที่ที่ดีพอสมควรใช่ไหมถ้ามัน
ใช่ครับ ใช่
ว่าในว่าสมมติถ้าเราใช้เสาสองขาอย่างเงี้ยความยาวด้านบนเนี่ยแนวนอนมันจะได้สักเท่าไหร่มันถึงจะพอดีกับอันนี้ถ้าถ้าสมมติมันกว้างไปมันจะต้องมีการต่อขาเพิ่มถูกไหมเพื่อให้มันรับน้ำหนักในแต่ละช่วงแต่ละอะไรแล้วก็จำนวนจำนวนเสื้อผ้าที่จะไปแขวนมันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ต้องคำนวณให้ดีใช่ปะแล้วก็
ใช่ ครับ ใช่ครับ
โอเคถ้ามันทำงานได้แล้วโจทย์ต่อไปคืออะไรสมมุติเอเอโครงสีฟ้าเนี่ยมันทำงานได้แล้วโจทย์ต่อไปที่เราควรจะให้เด็กเขา เขาลุยต่อคืออะไรจากงานต่อยอดจากงานชิ้นเนี่ยของเขาเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างบูคิดว่า
อืม ถ้าพูดถึงพอเสร็จแล้วก็มุมจะพูดถึงเรื่องของอ่าอาจจะ เพิ่มฟังก์ชัน ในการใช้งานให้เด็กลองคิดฟังก์ชัน ว่าสมมุติว่าอ่า ในอย่างเช่นในช่วงฤดูฝนอย่างเงี้ยฮะก็คือ เราจะทำยังไงให้ สมมติว่าถ้ามีฝนตกมาปุ๊บราวตากผ้าเนี่ยสามารถเลื่อนเก็บเข้าในร่มได้เองอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นต้องใส่อะไร ต้องต้องใส่ล้อต้องใส่
ใช่แต่ล้อ
ต้องใส่วงจรใช่ไหม
แต่วงจรใช่ครับ
เออเออน่าน่าสนใจเนาะถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะ apply นี่แหละคือโจทย์ของอะไรรู้ไหมของวิชากลุ่มสาระการการงานอาชีพและเทคโนโลยีเดิมซึ่งเราจะเห็นว่าคำว่าเทคโนโลยีเดิมเนี่ยมันคือมันคือตอบโจทย์แบบนี้แต่ในอดีตเราไปสอนเทคโนโลยีสอนอะไรหมดเลยบูสอนคอมพิวเตอร์ใช่ป่ะซึ่งมันไม่ได้มาช่วยในการแก้ปัญหาในการตอบโจทย์ในชีวิตจริงแต่นี่คือหลักการของเทคโนโลยีคือการการทำให้ของสิ่งประดิษฐ์การทำงานในชีวิตประจำวันมันดีขึ้นใช้องค์ความรู้ใช้เทคโนโลยีใช้ดิจิทัลใช้อะไรต่างๆในการที่จะทำให้การทำงานในชีวิตจริงมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะซึ่งก็เนี่ยถ้าถ้าบูมสามารถไปต่อได้พี่ก็คิดว่ามันมันก็น่าสนใจและจะเชื่อมโยงกับวิชา เทคโนโลยีของวิทยาศาสตร์ใช่ไหมที่เขาดึงจากเราไปใช่ปะแล้วก็เรื่องของความสวยงามได้ไหม
ได้ครับ
เออคือเรื่องฟังก์ชันละที่ที่บูมบอกเรื่องความสวยงามคือสมมติถ้าจะขายอย่างเงี้ยถ้าจะทำขายแบบง่ายๆอย่างเงี้ยไอ้ท่อสีฟ้าๆมันคงไม่มีใครอยากได้เนาะมันมันดูแบบเหมือนทำเองใช้เองในบ้านใช่ไหมแต่ทำยังไงที่จะให้มันมีความแบบเออสวยงามมากขึ้น แล้วมันมันตั้งแข็งแรงมันเอาไปใช้แล้วเออมันได้ผ่านการทดสอบคุณภาพมาแล้วระดับหนึ่งอะไรเงี้ยพี่คิดว่ามันก็น่าจะ น่า น่าจะขายได้ บูมว่าไหม ไปต่อเรื่องเรื่องการธุรกิจได้ด้วยใช่ไหมหนึ่งคือความสวยงามสองฟังก์ชันสามคือการขายใช่ป่ะซึ่งทั้งหมดอยู่ในในขอบเขตของการงานอาชีพทั้งหมดเลยถูกไหม
ครับ ได้ครับ
ใช่ไหมเออมันก็จะช่วยต่อยอดตรงความคิดให้กับเด็กๆนะจะอาจจะไปถึงคำว่าเทคโนโลยีอาจจะไปถึงคำว่าการค้าเศรษฐศาสตร์ธุรกิจอะไรต่างๆเชิงพาณิชย์อะไรต่างๆนวัตกรรมอย่างเงี้ยเป็นต้นก็
ถูกครับ
คุณครูชมัยพรคิดว่ายังไงบ้างครับประเด็นนี้
เห็นด้วยค่ะดรคือแบบว่ามันต่อยอดไปได้นะคะจนถึงธุรกิจนะคะมันก็คืออ่า ตัวชี้วัดนะคะแล้วก็ผลสัมฤทธิ์ของเราคือเราก็มุ่งหวังอ่าจะให้มันไปในทางนี้ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยจำได้ใช่ไหมอย่างที่เราทำไอ้เจ้าพวงมาลัยจากกระดาษทิชชูใช่ไหมที่เราทำนั้นมันก็คือการต่อยอดนะแล้วแล้วมันก็มีมุมมองในเรื่องของการแก้ปัญหาเดิมๆที่มันมีอยู่ แล้วก็การแก้ปัญหานั้นอาจจะนำไปสู่การได้สิ่งใหม่ที่ตอบโจทย์ได้ดีกว่านะตอบโจทย์ได้ดีกว่าและสามารถไปต่อยอดทางธุรกิจได้ด้วยซึ่งตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญของการงานอาชีพเลยคือการทำงานการประกอบอาชีพถูกปะก็ก็เป็นกำลังใจให้กับกลุ่มสาระนี้ กับบูมกับครูชมัยพรที่จะทำงานให้เด็กสร้างสรรค์ผลงานที่ดีกันต่อไปเนาะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ